เอาละครับพบผมครับในเกม <laughs> Cosmic Break นะฮะโอ้ยไอเด้งขึ้นโอ้ อืมมาพบกับตัวใหม่นะฮะคือตอนนี้ผมไม่ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะฮะ ก็เลย น่าจะ ทำได้ไม่นานเท่าไหร่ โอเคฮะนี่คือตัวใหม่นะฮะ ตัวหนึ่งนะฮะตอนนี้ยังเป็น ไอ ดี ไอ ดี ปลอมอยู่ไม่ใช่ตัวผมตัวผมอีกตัวเอาเอาอีกตัวหนึ่ง แต่ตัวนี้ก็ก็ถือว่าโหดนะ เนี่ยมันดูดมาแล้วก็เตะ แบบเนี้ยตีตีตี อืมแล้วก็โล่ อ่าแล้วก็ระเบิดอืมอย่างนี้นะโอเคนะมันแสนสองฮะเงินหมดกันละนาวอะ ตัวจริงผมเลยซื้อสองตัวไม่ได้เลยซื้อได้แค่ตัวเดียว โอเคไอแสงที่อยู่ด้านล่างครับเหมือนเครื่องประดับแต่ไม่ใช่ครับมันคือผมบอกว่าสามารถใช้ไอ้นี่ได้แล้วนะเห็นไหมครับมันจะหายไปครับเดี๋ยวรอรีนะ อ่าเห็นไหมครับมันมานะ โอเคครับ อืม ไปไปเล่นไปเล่นก่อนนิดนึง นะ จะโหดขนาดไหนมาดูกัน แต่เท่าที่ผมไปเล่นกับคนมาแล้วนี่ ถือว่าโหดนะฮะ เขาไม่เขาไม่ตีเลยครับโดนพายุผม นะโดนพายุดูด เขาขยับไม่ได้เลยหรือยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคอันนี้ มันเหมือนโซ่ ฉวานโซ่ไป เดี๋ยวขอลอง ไอ้นี่หน่อย เออก็ตีแรงดีนะ โอเคดูนี่ดีกว่านี่ อืมนะครับตีอืม เออเนี่ยใส่ตัวอืม มันแรงนะจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอมันรีเสร็จก่อนอ่า ไหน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  อืมนะครับมันเจ็ดสิบกว่าเลยนะจริงๆครับ ถ้าเข้าเนี่ย เจ็ดสิบเนี่ยก็กันกันอืมกันกันกันอืม โอเคนะครับ ถ้าถ้ามันไม่หมดแค่นี้นี่หว่าลืม นี่หมดวานิโมครับอืม นี่ครับมันจะมีเนี่ยครับอืมเหมือนยิงระเบิดลงมาช่วยเรานะโอ้โหก็ลดสิบสิบห้า เอาลดไปเอาลดไปลดไปลดไป มันก็ยิงมาเรื่อยๆนะก็ก็ดีใช้ได้นะ เออ ระเบิดตุ้ม อืม อืม ยิง เออนะนะ เอาเลือดเลือดเลือด นี่คือก็ถือว่าถือว่าแรงนะแบบไอ้เหี้ยลืมไปว่าใส่ของอยู่ ช่างมันเถอะนะ ก็ดูท่าตีกันไปแล้วกันนะ โอ้ไม่ไหว อืมตบ ตบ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  อืม อืม อืมอืม ดู ดู เจอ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  เจอ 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 ชะชะชูอ่าจบ โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ เออช่างมันเถอะไอ้นี่ก็เป็นอะไรเฉยๆนะ อืมหัวฉลามเนาะโอเค โอเคเดี๋ยวเรา เปลี่ยนเป็นตัวหลักก่อนดีกว่านะครับ เอาละครับพบกับผมแล้ว ในตัวผมเองนะ <laughs> ตอนแรกผมก็เดินเดินไปเดินมาผมก็เจอไอ้นี่พอดีครับ <laughs> มันมายังไงนะ มันเลิกไปแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ครับนี่ครับมันคือ summer นิเกอร์นะฮะ แต่ว่า ตอนนี้ที่มันให้สุ่มก็คือฮาโลวีนอะไรสักอย่างนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวใหม่แป๊บหนึ่งนะนี่ไงสองตัวนี่ไง ที่ขายนะฮะ แบบ ยู ซี กับแบบ อาร์ ที เพราะผมว่าซื้อแบบ อาร์ ที ดีกว่าไม่เปิด ยู ซี ด้วยแล้วก็มีเหมือนกับเนี่ยสามช่องแต่อันนี้มันแค่ นะ หนึ่งช่องนะฮะโอเคไหมครับซื้อ อาร์ ที ดีกว่านะครับ โอเคก็อยากจะบอกทุกคนนะฮะให้ไปซื้อนี่เรื่อยๆนะฮะมันจะมีหนึ่งตอนแรกก็เป็นหนึ่งบาทสี่ร้อยสามร้อยพันหก แล้วก็สามพันสองนะโอเคนะครับ ไปซื้อเอานะซื้อบาททีละบาทก็ได้ทีละเดือนนะ เดือนใหม่มันก็จะมีให้นะ แล้วก็ซื้อเรื่อยๆนะ นี่ก็เป็นอาชากากาชาเก่าอันนี้กาชาใหม่นะผ้ากันเปื้อน อ่าอันนี้กาชาใหม่ใหม่นะ อ่าอันนี้อ๋อ ไฟที่เอาไปใส่เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ โอ้แต่มากับไอ้พวกนี้คงไม่ใช่นะ โหอะไรวะเนี่ย แม่งอย่างโหด อ๋อนะยี่สิบแปดเลยเหรอไอ้พวกนี้ยังยี่สิบห้าอยู่นะไอ้พวกนี้ยังยี่สิบห้านะ โอ้ยสามโอ้โห ตัวจริงแม่งตีแรงชิบหายนะแต่ของ ยู ซี นี่ยี่ห้านะ โอเคนี่คือกาชาเก่านี่คือกาชาเก่า นี่ไงเนี่ยมันเป็นฮัลโลวีน ฮัลโลวีน <laughs> ทิกเกอร์นะ โอเคก็ยังก็ยังสุ่มไม่ได้ มันน่าจะมาครั้งหน้าแล้วมั้งนะ ก็รอกันอีกหน่อย โอเคนะฮะตอนนี้คือ ภูมิใจภูมิใจนะ เพราะเท่ จริงๆชักดาบอืมนี่เป็นไงเป็นไงล่ะ เนี่ยผมบวกสโลมาแล้วอันหนึ่งนะ นี่โหเป็นไงถ้าตีโอ้โหอลังการ แล้วก็นี่ครับ โลนะ แล้วก็ฟาดซุ่มซุ่ม นะฮะอันนี้ก็จะเหมือนไอ้นี่นะครับว่าทำไมมันมันมีอยู่ข้างล่าง นะเดี๋ยวรอแป๊บนึง อ่าเนี่ยทำไมมันมีข้างล่างครับเนี่ย ทาพุ่งนะฮะทาพุ่งฟุบเนี่ยครับมันจะหายไปนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ รู้ดิเออ เนี่ยถ้ามันเต็มปุ๊บมันก็จะกลับมาอีกนะ มันเหมือนบ่งบอกว่าเราสามารถใช้ได้แล้วนะนี่ไง อ่าแล้วก็ทาเนี่ยครับ ท่าสุดยอดครับนี่ครับปลดดาบแดงนะปลดตลอดชีวิตเพียงแค่คุณไม่กดมันนะครับ <laughs> ปลดตลอดชีวิตนะฮะมันทำให้ดาบเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนสีแดงนะฮะแล้วก็มันจะฟันรัวมากครับตรงจังหวะนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามัน ฆ่าดีไหมไม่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  เดี๋ยวเรานี่แหละจะตายแทน โอเคเรามาเล่นนี่ดีกว่า จะบอกว่าฟันมอนก็ดีฟันฐานยิ่งดีนะครับ <laughs> มาดูกันว่าฟันฐานมันสุดยอดตรงไหนนะเพราะไอ้นี่มันตีรัวด้วยนะ มันก็เลยต้องเป็นอย่างนั้น โอเคพุ่งไปเลยกันนะครับก็ไม่เสียเวลา แค่แค่สิบห้านาทีเท่านั้น โอเคปลดดาบแดงทำให้ตีรัวขึ้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันเป็นยังไง เนี่ยครับ ตัวเลขที่ขึ้น โอ้โหแปะพังแล้วครับเหมือนเอาแลกหน้ามาจิ้มเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูดาบธรรมดากันก่อนดีกว่า ดูดูดูนะมันแรงมากนะแต่ว่ามันจะเด้งออกไปนะ เออมันไม่ได้แรงนี่กูบวกกูบวกพลังเยอะเลยเนี่ยตอนนี้คือของอะไรผมก็เอามาใส่ตัวนี้นะ ก็เลยแรงไววอดกันมาดีเนี่ย อ่าให้ดูแต่ท่าแล้วกันนะเออ โอเคนะนี่เนี่ยมันจะตี อ้าวแม่งเลย มันจะตีทำให้ monster กระเด็นออกไปนะฮะโอ้ยมันไม่โดนท่าสุดท้ายครับ โอเค อ่าเรามาปลดดาบแดงกันดีกว่าว่าโดน monster จะขนาดไหน อื นะฮะ หน้าเป็นไงครับ ก็สุดยอดพอดูนะ เนี่ย มันก็ลดเยอะ ผมกะจะทำสไนเฮ้ย ลืมไป โอ้โหควายแล้วไง ผมไม่น่าเอามาใส่เลยครับ สโลนะฮะ สโลอย่ามาใช้กับตัวนี้นะฮะ ควรไปอัพตีเร็วดีกว่านะฮะ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าไอ้ดาบเนี่ยมันมันจะทำให้ ท่าสุดท้ายนะ ท่าสุดท้ายปะ โอเค ท่าสุดท้ายนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า ท่าสุดท้ายเนี่ย มันจะทำให้ไอ้ทำมันเหมือนท่าแบบทำให้ ค่าสเตย์ที่อัพอยู่แถวๆทางซ้ายๆอย่างเงี้ย คือกันตันมาปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยไอวิทมาอย่างเงี้ย ถ้าเราใช้ดาบนี้ฟันจนถึงท่าสุดท้ายได้นะ เราก็จะแบบ ทำให้ตันของ นั้นหายได้เลยนะฮะ มันจะทำให้ค่าสถานะทุกอย่างที่อัพมาหรือติดมาในตอนนั้นหายไปหมดนะฮะ นี่ครับดาบขั้นสุดยอดนะฮะ มันจะกลายเป็นเหมือนเหมือนโดนเคยเหมือนเคยโดนไหมครับ สีเหลืองๆนะครับ โดนปุ๊บจะเป็นเป็นสีเหลืองๆนะ เออลองมาลุยกับคนสักรอบ แล้วก็จะไปแล้วนะ คือมันก็ไม่ค่อยว่างจะเท่าไหร่นะ ตอนนี้นะ โทษด้วยทุกคนนะ ไอเอ่ออาริสนี่ก็ กะจะต่อให้จบนะ มันก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะนะ ส่วน Borderland นี่ ไม่รู้เหมือนกันนะ แม่งท่าจะยาวนะ อุ้ยเหี้ยไปคนเดียวด้วย โอ้ช่างมันเถอะนะ มันเป็นออเดอร์ ออเดอร์ โอเคนะ ไม่รู้ออเดอร์นะ น่าจะเป็นออเดอร์ จำไม่ได้ โอเค เราจะจัดการหรือว่าทำทำทำอะไรก็ ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะ ผมขอแค่สิบห้านาทีเท่านั้นแหละ ไม่ไหวละนะ เฮียช้าอีก เพราะว่า รอบอทมานะ มันยากนะครับ การทำนี่มันเหมือนกับ เอาสมองของ เอ ไอ มาใส่แต่ละตัวเลยจริงๆ บางตัวก็อาจจะลืมใส่ก็ได้มั้งนะ หรือยังไง <laughs> แม่งโง่ชิบหาย แต่ สุดยอดนะ พวกนี้ตีแรงอะไรกันหมดเลยนะ โอเคครับ ไปครับทุกคน เหมือนเล่นกับคนจริงๆอะ มันตีแรงแล้วมันแบบ ก็เรียกว่าอะไร แม่นอะ แม่นกว่าบอทที่เล่นอันปากิอีกอะ มันเหมือนไม่ทำอะไรเลย อย่า นะเฮ้ยเดี๋ยวดูค่ายนี้ก่อน อือหือ จะหนีไปไหนเล่า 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 อุ้ย โอ้โห คิม คิมมา โอ้โห ไอตัวนี้สองตัว โอ้โห ฟาดไปเพื่อน ช้า เฮ้ย ต้องฆ่าไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า ไอ้นี่ไม่มีบิดอะไรนะฮะ ก็เป็นบิดนี่ธรรมดานะ โอเค โอ้ชัวอ่า อืม อ๋อ ผมก็ลืมบอกทุกคนไปอีกหนึ่งอย่างนะฮะ คือตัวนี้มีความสามารถพิเศษคือ แดนบนอากาศได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับมันแดบนอากาศได้ครับ คือมันได้ได้ประมาณสองทีนะอ่านี่ไงนะนอกนั้นก็ไม่ได้อ้าวมาแล้วครับมาแล้วครับ แล้วก็ค่อยครับเหมือนมันเหมือนแบบ มันเหมือนตีเจาะเกาะเลยนะจริงๆอันนี้โอ้ยไอ้นี่มันแรงมากครับผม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 บอกแล้วอย่าไปโดนมันดีที่สุดครับ ไม่ไม่โดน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 โอ้ยคิมคิมแม่งเกรียน โอ้ยแล้วไม่มีอะไรยิงมันด้วยนะ แย่จัง โอเคตายได้ก็ดี เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันของใครโอ้โหไอ้ยะ เอ้ยอย่าเอ้ยอย่าอย่าอย่าเพื่อนอย่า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 ตอนนี้ก็จะตายแล้ว เวฟ ไคโช โอเคเราปลดดาบออกดีกว่านะอ๋อมันแรงๆไปเลยนะมันเหมือนจะแรงขึ้นด้วยนะ มันก็เออสิวะมึงไม่กลัวมันก็แรงนี่โอเค โอเคครับวันนี้ก็ นะฮะ โอเคครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวันหน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย